สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูฝนนะคะ ในวิชาภาษาไทย คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับการอ่านบทอาขยานนะคะ บทอาขยานที่คุณครูจะมาทบทวนก็คือบทอาขยานบทหลักบทที่สองก็คือโคลงโลกนิตินะคะ บทอาขยานบทหลักบทที่สองนะคะ เป็นโคลงสี่สุภาพนะคะเด็กๆ
เสียสิ้นสงวนศักดิ์ไว้ วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์ สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพมุย มรณา ยอมเสียทรัพย์เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของวงศ์ตระกูล ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับความรู้ ยอมเสียรู้เพื่อรักษาความสัตย์ แต่หากต้องเสียสัตย์ ขอยอมสละชีวิตแทน
ก็จบแล้วนะคะเด็กๆเกี่ยวกับการทบทวนนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่าน กันบ่อยๆนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ